แท้แท้ยังไม่เข้าเลย
สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบแปด ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทสองดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมท ยังกดปุ่มสตาร์ทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการรีเซ็ตระบบกุญแจใหม่นะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้อีกนะครับ ใช้เวลารีเซ็ตประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ ครบ เจ็ด นาทีก็รีโมทก็สามารถกดใช้งานแล้วสตาร์ทรถได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ทุกระบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ รีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทำให้ครบทุกอย่างนะครับ มีก้านกุญแจให้ครบทุกดอกนะครับ สตาร์ทนะครับ อย่าเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไฟอะไรขึ้นโชว์นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda สอง Mazda สาม นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ทำกุญแจหาย หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับ ทดสอบนะครับ กดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ